ใครๆก็แพนด้ากันนะครับช่วงนี้เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งคันคันนี้รับประกันแพนด้าสายโหดพร้อมจะตะลุยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน สวัสดีครับผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการรีวิวรถแต่งสวยๆอีกหนึ่งคันเพื่อเป็นแนวทางของลูกค้านะครับช่วงนี้อะไรๆก็แพนด้านะครับสำหรับ มิวเอ็กซ์ เราคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับแนวแพนด้าแต่คันนี้ดุดันน่าดูนะครับสำหรับคันข้างๆผมคันนี้เป็น มิวเอ็กซ์ สามจุดศูนย์ ในรุ่น Phantom Collection นะครับหรือว่าเป็นรุ่นพิเศษภายในสีดำของเรานั่นเองสำหรับคันนี้เป็นสีขาวมุกนะไม่ได้เป็นตัวสีตัวเทาโอเพกหรือเทาแลมโบคันนี้เป็นตัว Phantom สามจุดศูนย์ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะครับตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะ Phantom ก็จะเป็นรุ่นย่อยของตัว Ultimate เป็นรุ่นพิเศษของ Ultimate ดีกว่าไม่ใช่รุ่นย่อยก็จะมีทุกอย่างเหมือน Ultimate หมดเลยแค่เปลี่ยนภายในสีดำกับล้อแม็กที่เป็นสีดำเท่านั้นเองแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะตัวนี้แต่งมาแล้วเป็นตัวไหนเดี๋ยวเราค่อยๆมาไล่เรียงกันนะครับ สำหรับคันนี้อย่างที่บอกถ้ามาไม่ได้เอามารีวิวแบบนี้รับประกันว่าต้องเด็ดแน่นอนคันนี้จัดชุดสเกิร์ตด้านหน้ามาปะทะหน้าเลยก็แน่นอนครับวาซูมาแบรนด์หลักๆที่เราแต่งกันอยู่ทุกๆวันนี้นะครับคันนี้เป็นชุดวาซูมาเต็มเซตนะครับมีซุ้มล้อมีอะไรครบหมดเลยเดี๋ยวผมจะไล่เรียงดูสำหรับคันนี้มีแค่อันเดียวที่ไม่ใช่วาซูมาคือตัว ตัวสอนฝากระโปรงตัวนี้เป็นของฟรีฟอร์มนะ แล้วก็ของวาซูมาเราก็คืนให้ลูกค้าอยู่ในรถนะครับตัวตัวสอนฝากระโปรงด้านหน้าก็มี คันนี้ก็มาเป็นเต็มเซตชิ้นใหญ่แต่ก่อนวาซูมาเขาจะมีแค่เจ็ดชิ้นก็หน้าหลังคาดเอวสปอยเลอร์กาบประตูข้างคันนี้มามี ตัวกาบ ตัวชายบันไดกาบประตูข้างซุ้มล้อมีมาครบเลยนะครับอย่างที่บอกตัวนี้เลยอย่างแรกเลยที่ลูกค้าสั่งเป็นชิ้นย่อยๆแยกเยอะๆนะครับก็จะเป็นตัวชิ้นนี้ ตัวครอบกระจังหน้านะครับ ที่เป็นครอบสีดำมีเขี้ยวสองชั้นแล้วก็มีตัวขีดๆแบบนี้เขียนว่า มิวเอ็กซ์ ด้านล่าง ในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหน้าก็จะมีตัวตัดแดงแบบนี้วาซูม่าเขาจะออกแบบมาเน้น เขาเรียกว่าผู้ชายก็ ดูเท่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ดูสวยนะครับมันดูลงตัวไปหมดทุกมิตินะครับสำหรับชุดสเกิร์ตของวาซูม่ามาที่ด้านข้างนะครับอย่างที่ผมบอกตัวนี้เป็นเต็มเซตที่เสริมเพิ่มขึ้นมาใหม่ก็คือจะมีคิ้วซุ้มล้อตัวนี้เป็นงานตรงรุ่นของวาซูม่าเลยนะครับเป็นคิ้วซุ้มล้อสีดำด้านนะ มารับกับตัวล้อแม็กที่เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นไซส์เดิมนะล้อแม็กขนาดยี่สิบนิ้วเปลี่ยนทั้งแม็กเปลี่ยนทั้งยางตัวล้อแม็กเป็นตัว VAGE วี เอฟ ศูนย์สามสองนะครับขนาดไซส์ยี่สิบนิ้วเป็นสี ดำเงานะครับตัวนี้ ก็อย่างที่บอก VAGE เป็นล้อ งานล้อเบานะครับหรือ flow forming นะครับตัวนี้ก็จะช่วยอย่างแรกเลยถ้าล้อเบาแล้วช่วยลดเขาเรียกว่าลดโหลดของตัวในการขับเคลื่อนนะทำให้ออกตัวดีขึ้นนะประหยัดน้ำมันขึ้นด้วยเป็นส่วนหนึ่งนิดนึงไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยก็ประหยัดขึ้นนะครับออกตัวดีขึ้นด้วยแน่นอนยางมาพร้อมกับยางโตโยไทนะครับตัวนี้เป็นตัว Open Country นะครับ R T ที่เห็นเป็นตัวอักษรสีดำตัวนี้ก็คือเราสับตัวสีขาวไว้ด้านในลูกค้าขอให้เป็นให้ตัวอักษรออกมาแบบนี้ ไซส์ยางก็เป็นตัว สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับก็เป็นไซส์ร้อยยี่สิบตัวนี้ช่วงล่างเดิมนะไม่ได้โหลดไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับช่วงล่างเลยลูกค้าอาจจะไปทำเสริมเพิ่มเติมทีหลังนะครับ ตัวนี้มาโหดๆเลยนะ เนี่ยสำหรับในส่วนพวกตัวเซ็ตเบ้ามือฝาถังแล้วก็มีแถมไม่ครบนะครับก็เป็นสีดำด้านนะเพื่อให้เข้ากับตัวเซ็ตซุ้มล้อ นี่ที่เสริมขึ้นมาก็คือเป็นตัวนี้ กาบประตูด้านข้างของวาซูมาเป็นสีดำด้าน แปะเสริมเพิ่มขึ้นไป ชายบันไดยังมีเหมือนเดิมนะเพื่อไปให้เป็นมิติตัวรถ ตัวนี้มาในเซ็ตหมดนะครับเป็นเซ็ตเต็มชายบันไดด้านล่างนะครับในส่วนตัวครอบบันไดก็จะเสริมเพิ่มเติมเป็นมิติ ตัวนี้เป็นตัวในชุดแต่งวาซูมานะครับก็จะเป็นสีขาวมุกสีตามตัวรถ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะ ความเฟี้ยวของอีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้นะครับในส่วนของตัวหลังคาดำหรือ ที่ช่วงนี้เขาเรียกกันว่าแพนด้าน้องแพนด้านะครับคันนี้ไม่ได้เป็น wrap สติกเกอร์นะคันนี้ทำสีเลยนะครับหลังคาดำตัวครอบกระจกตัวนี้ทำสีดำหมดเลยใช้กันยาวๆไปเลยนะครับทำสีไปเลย ถ้าทำสีแบบนี้ทางเราก็แจ้งจดสองสีให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับก็เป็นสีขาวดำนะครับ จดแจ้งจดสีให้เรียบร้อยเลย ครบเซตครบถ้วน หล่อๆครบๆฟังก์ชันทุ่มๆแบบตัวท็อปนะครับจัดไปเลยนะครับ เท่ๆคันนี้ ออกรถพร้อมหล่อๆแบบนี้ขับกลับบ้านได้สบายใจเลยไม่ต้องไปวิ่งวนแต่งให้เสียเวลานะอยากได้แบบไหนจัดมาได้เลยเช็คราคาจัดการติดตั้งให้พร้อมเสร็จในวันรับรถ นะในส่วนของด้านท้ายก็เหมือนกันนะครับล้อแม็กเวก วี เอฟ ศูนย์สามสอง ขนาดไซส์ ยี่สิบ นิ้วนะครับพร้อมกับยางโตโย Open Country R/T ยอดฮิตสำหรับช่วงนี้ปกติสปอยเลอร์ในเซ็ตเขาจะมาเป็นสีขาวตามตัวรถนะคันนี้เราทำหลังคาดำแล้วเราก็สั่งมาเป็นสีตัวสีดำมาเลยเพื่อให้รับกันทั้งหมดนี่จุดพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับวาซูมาแต่ก่อนเราอาจจะเห็น เขาเรียกว่าคาดเอวท้ายของวาซูมาจะไม่มีไฟนะตัวนี้เขาออกแบบเป็นตัวใหม่มาเป็นคาดเอวมีไฟนะครับจากค่ายวาซูมาโดยตรงเลยนี่ดูตามอักษรได้เลยวาซูมา X คาดเอวมีไฟก็เป็นไฟหรี่นะครับขีดยาวแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องไปเขาเรียกว่าข้ามค่ายไปเป็นของ ฟรีฟอร์มนะครับ ถ้าข้ามค่ายปุ๊บราคาแยกชิ้นราคาจะสูงเราสั่งมาเป็นเซ็ตรวมๆแบบนี้ได้เลยราคาน่ารักน่ารุ้น แล้วก็ในส่วนอย่างที่ผมบอกคันนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะแต่ลูกค้าอยากได้โลโก้ที่เป็น โฟร์ wheel drive ก็เบิกศูนย์ติดตั้งให้ได้ โลโก้ โฟร์ wheel drive แบบนี้ก็ประมาณสามร้อยห้าสิบบาทเบิกศูนย์นะครับ แปะเข้าไปได้เลย เขาเรียกว่า แอบโหดแอบโหดให้ดูเป็นตัวท็อปสุดไปเลยแต่ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะ ในส่วนในส่วนของสเกิร์ตหลังถ้าเป็นคลิปก่อนๆถ้าลูกค้าเคยดูนะที่ผมติดพวกสเกิร์ตวาซูมาด้านหลังจะเป็นท่อใบไม้ใช่ไหมตัวนี้เป็นท่อกลมนะครับสามารถสั่งได้นะราคาเท่ากันอยากได้เป็นท่อใบไม้หรือท่อกลมคู่แบบนี้ทำได้เหมือนกัน ก็จะเว้าในชุดเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อย จัดให้สวยๆคันนี้บอกแล้วว่าสุดเต็มคันเต็มตารางแน่นอนนะครับ ภายในเดิมๆคันนี้ไม่ได้เสริมอะไรนะภายในมีเสริมคันเร่งไฟฟ้า A-Box อย่างหนึ่งแล้วก็ติดกล้องบันทึกหน้าหลังไปนะครับพรม หกดี อะไรไม่ได้ติดนะคันนี้ปลายทางลพบุรีนะครับคันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับ เองแล้วนะครับไม่ได้ไปส่งนะคันนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับตัว มิวเอ็กซ์ ที่ลูกค้าชอบกันเยอะๆเพราะว่าของเล่นเขาเยอะจริงนะครับแต่งได้หลายทรงหลายแนวนะจะไปแนวสุลต่านแนวอเมริกาอะไรจัดได้หมดนะครับขอแค่บอกชอบแบบไหนเดี๋ยวอีจัดให้นะครับโปรโมชั่นไม่ต้องพูดถึง ดีแน่นอนรับประกันมีงบประมาณออกรถเท่าไหร่หรืออะไรยังไงคุยกันได้แต่งแบบนี้ล้นๆอย่างคันนี้ รับรถรวมๆลูกค้าจ่ายประมาณ สองแสนสองหมื่น คันนี้ สองแสนสองหมื่น ได้ตามนี้เลยนะค่างวดสูงหน่อย แต่ว่าจบได้ถ้ากำลังเหลือๆอยู่แล้วสบายๆหรือว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นเพื่อเอามาแต่งแบบทรงนี้ก็ได้นะครับ อิดจัดให้ได้เหมือนกัน ก็ยังไงฝากไว้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้ อีซูซุ มิวเอ็กซ์ สามจุดศูนย์ Phantom Collection ในตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับจัดแต่งเต็มตามระบบอีกเช่นเคยถ้ามีรีวิวรับประกันของดีของเด็ดแน่นอนทุกอย่างเลือกมาอย่างดีมีรับประกันหมดทุกอย่างนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกด subscribe ช่องอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ด้วยนะครับช่องทางการติดตามอื่นๆมีเบอร์โทรผมนะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ อิดรับเองทุกสายเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะครับ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยช่องทาง Facebook นะครับอิฐอีซูซุภาษาไทยพิมพ์อิฐเว้นวรรคอีซูซุได้เลยทักทายกดเพิ่มเป็นเพื่อนกันได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางน้องใหม่ก็คือ TikTok นะครับอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ไปดูรถสวยๆหรือว่า ในคลิปเท่ๆได้เลยผู้ติดตามยังน้อยยังไงฝากให้กำลังใจอิดด้วยนะครับสวัสดีครับ
So heavy, make you, make you, so heavy, make you.